ขอให้ทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ จงมีแต่โชคลาภวาสนา เงินทองไหลมาเทมา ไหลเข้าไม่ไหลออก ร่ำรวยวาสนาและทรัพย์บริวาร สาธุ บทสวดบูชาพระประจำวันวันพฤหัสบดี สวด 19 รอบ ปางพระประจำวันวันเกิดวันพฤหัสบดีได้แก่ ปางสมาธิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเรนตัมโพธิสัมภาเล นิพพัตตัง วัตตชาติยังยัสสะ เตเชนะทาวคิ มหาสัตตัง วิวัชชายิ เถระสะ สารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตัง กัปปัฏฐายิ มหาเตชัง ปริตตันตัม พระนามเห ปุเรนตัมโพธิสัมภาเล นิพพัตตัง วัตตชาติยังยัสสะ เตเชนะทาวคิ มหาสัตตัง วิวัชชายิ เถระสะ สารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตัง กัปปัฏฐายิ มหาเตชัง ปริตตันตัม พระนามเห ปุเรนตัมโพธิสัมภาเล นิพพัตตัง วัตตชาติยังยัสสะ เตเชนะทาวคิ มหาสัตตัง วิวัชชายิ เถระสะ สารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตัง กัปปัฏฐายิ มหาเตชัง ปริตตันตัม พระนามเห ปุเรนตัมโพธิสัมภาเล นิพพัตตัง วัตตชาติยังยัสสะ เตเชนะทาวคิ มหาสัตตัง วิวัชชายิ เถระสะ สารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตัง กัปปัฏฐายิ มหาเตชัง ปริตตันตัม พระนามเห ปุเรนตัมโพธิสัมภาเล นิพพัตตัง วัตตชาติยังยัสสะ เตเชนะทาวคิ มหาสัตตัง วิวัชชายิ เถระสะ สารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตัง กัปปัฏฐายิ มหาเตชัง ปริตตันตัม พระนามเห ปุเรนตัมโพธิสัมภาเล นิพพัตตัง วัตตชาติยังยัสสะ เตเชนะทาวคิ มหาสัตตัง วิวัชชายิ เถระสะ สารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตัง กัปปัฏฐายิ มหาเตชัง ปริตตันตัม พระนามเห ปุเรนตัมโพธิสัมภาเล นิพพัตตัง วัตตชาติยังยัสสะเตเชนะทาวคิ มหาสัตตังวิวัชชายิ เถระสะ สารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตังกัปปัฏฐายิมหาเตชังปริตตันตัมพระนามเหปุเรนตัมโพธิสัมภาเลนิพพัตตัง วัตตชาติยังยัสสะเตเชนะทาวคิ มหาสัตตังวิวัชชายิ เถระสะ สารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตังกัปปัฏฐายิมหาเตชังปริตตันตัมพระนามเหปุเรนตัมโพธิสัมภาเลนิพพัตตัง วัตตชาติยังยัสสะเตเชนะทาวคิ มหาสัตตังวิวัชชายิ เถระสะ สารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตังกัปปัฏฐายิมหาเตชังปริตตันตัมพระนามเหปุเรนตัมโพธิสัมภาเลนิพพัตตัง วัตตชาติยังยัสสะเตเชนะทาวคิ มหาสัตตังวิวัชชายิ เถระสะสารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตังกัปปัฏฐายิมหาเตชังปริตตันตัมพระนามเหปุเรนตัมโพธิสัมภาเลนิพพัตตัง วัตตชาติยังยัสสะเตเชนะทาวคิ มหาสัตตังวิวัชชายิ เถระสะสารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตังกัปปัฏฐายิมหาเตชังปริตตันตัมพระนามเหปุเรนตัมโพธิสัมภาเลนิพพัตตัง วัตตชาติยังยัสสะเตเชนะทาวคิ มหาสัตตังวิวัชชายิ เถระสะสารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตังกัปปัฏฐายิมหาเตชังปริตตันตัมพระนามเหปุเรนตัมโพธิสัมภาเลนิพพัตตัง วัตตชาติยังยัสสะเตเชนะทาวคิ มหาสัตตังวิวัชชายิ เถระสะ สารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตังกัปปัฏฐายิมหาเตชังปริตตันตัมพระนามเหปุเรนตัมโพธิสัมภาเลนิพพัตตัง วัตตชาติยังยัสสะเตเชนะทาวคิ มหาสัตตังวิวัชชายิ เถระสะสารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตังกัปปัฏฐายิมหาเตชังปริตตันตัมพระนามเหปุเรนตัมโพธิสัมภาเล นิพพัตตัง วัตตชาติยัง ยัสสะ เตเชนะ ทาวัคขิ มหาสัตตัง วิวัชชายิ เถรัสสะ สารีปุตตัสสะ โลกนาเถนะ ภาสิตัง กัปปัฏฐายิ มหาเตชัง ปริตตันตัง ภะนามเห ปุเรนตัง โพธิสัมภาเล นิพพัตตัง วัตตชาติยัง ยัสสะ เตเชนะ ทาวัคขิ มหาสัตตัง วิวัชชายิ เถรัสสะ สารีปุตตัสสะ โลกนาเถนะ ภาสิตัง กัปปัฏฐายิ มหาเตชัง ปริตตันตัง ภะนามเห ปุเรนตัง โพธิสัมภาเล นิพพัตตัง วัตตชาติยัง ยัสสะ เตเชนะ ทาวัคขิ มหาสัตตัง วิวัชชายิ เถรัสสะ สารีปุตตัสสะ โลกนาเถนะ ภาสิตัง กัปปัฏฐายิ มหาเตชัง ปริตตันตัง ภะนามเห ปุเรนตัง โพธิสัมภาเล นิพพัตตัง วัตตชาติยัง ยัสสะ เตเชนะ ทาวัคขิ มหาสัตตัง วิวัชชายิ เถรัสสะ สารีปุตตัสสะ โลกนาเถนะ ภาสิตัง กัปปัฏฐายิ มหาเตชัง ปริตตันตัง ภะนามเห ปุเรนตัง โพธิสัมภาเล นิพพัตตัง วัตตชาติยัง ยัสสะ เตเชนะ ทาวัคขิ มหาสัตตัง วิวัชชายิ เถรัสสะ สารีปุตตัสสะ โลกนาเถนะ ภาสิตัง กัปปัฏฐายิ มหาเตชัง ปริตตันตัง ภะนามเห